คัดข่าวดีในวันนี้นะคะขอพูดถึงเรื่องราวในวงการโทรทัศน์เป็นพิเศษสักหน่อยค่ะเพราะว่าทุกๆวันที่ 21 พฤศจิกายนของทุกปีนะคะถูกกำหนดให้เป็นวันโทรทัศน์โลกนั่นเองค่ะ โทรทัศน์เครื่องแรกนะคะเกิดจากการทดลองมีมาราวศตวรรษที่ 18 และเริ่มจริงเมื่อแอนดรูเมย์เจ้าหน้าที่โทรเลขชาวไอริชได้ค้นพบสารเซเรเนียมที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้าราวปีพ.ศ. 2437 และมีนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อพอลนิปโคลค้นพบเครื่องมือกวาดภาพให้ปรากฏบนจอแต่ในการส่งโทรทัศน์ทำได้อย่างสมบูรณ์เป็นครั้งแรกของโลกคือที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปีพ.ศ. 2469 ซึ่งสามารถส่งได้ทั้งเสียงและภาพไปยังเครื่องรับที่อยู่ไกลถึง 30 ไมล์ส่วนสถานีโทรทัศน์ที่เริ่มดำเนินการแพร่ภาพสู่ประชาชนเป็นสถานีแรกของโลกก็คือสถานีโทรทัศน์ BBC ของอังกฤษเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2479 นั่นเองค่ะและสำหรับวงการโทรทัศน์ในบ้านเรานะคะถ้าเกิดว่าจะย้อนไปดูเรื่องราวประวัติศาสตร์ก็คงต้องไปที่พิพิธภัณฑ์กระจายเสียงกรมประชาสัมพันธ์ค่ะติดตามรายงานได้จากคุณนุจนาจันทราค่ะ
พิพิธภัณฑ์กระจายเสียงกรมประชาสัมพันธ์แห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2543 เป็นสถานที่เก็บรวบรวมอุปกรณ์การออกอากาศไม่ว่าจะเป็นทีวี วิทยุ กล้อง แผ่นฟิล์ม และเครื่องบันทึกแผ่นเสียง ด้านในถูกจัดแบ่งเป็น2โซน คือวิทยุและโทรทัศน์ มีมุมจำลองการฉายภาพยนตร์วิวัฒนาการโทรทัศน์ไทย และห้องส่งจำลอง ที่สะดุดตาแก่ผู้ชมคงเป็นทีวียี่ห้อ RCA ผลิตเมื่อพุทธศักราช 2498 เป็นทีวี1ใน 8 เครื่องแรกที่นำมาใช้ในประเทศไทย สมัยนั้นบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดได้นำเข้ามา โดยสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 4 ได้ออกอากาศด้วยภาพขาวดำ ต่อมาพุทธศักราช 2517 ได้พัฒนาเป็นภาพสี อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ค่ะ ความพิเศษของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อยู่ที่อุปกรณ์บางชิ้นได้รับการซ่อมแซมปรับปรุง ให้ใช้งานได้จริง ผู้เข้าชมสามารถทดลองใช้ได้ ที่นี่นอกจากเป็นแหล่งเก็บรวบรวมความทรงจำเกี่ยวกับการกระจายเสียงแล้ว ยังเป็นแหล่งที่ให้ศึกษาค้นคว้า หาความรู้แก่เยาวชนรุ่นหลังได้ดีอีกด้วยล่ะค่ะ
ประทับใจตรงเครื่องเล่นแผ่นเสียงอะค่ะ เพราะว่า มันยังใช้งานได้จริง แล้วพอเปิดใช้เนี่ย ความรู้สึกคือพอมายืนอยู่ในที่นี้แล้วฟังเพลงสมัยก่อนเหมือนเราได้ย้อนกลับไป ได้อยู่ในยุคนั้น
ตั้งแต่เข้ามานะคะก็มีหลาย ๆ ส่วนไม่ว่าจะเป็นวิทยุก็จะมีแบบเครื่องเล่นแผ่นเสียงห้อง on air จำลองสมัยก่อนใช่ไหมคะแล้วก็รวมถึงเสียงประวัติศาสตร์จะมีมุมหนึ่งของพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะน่าสนใจเพราะว่าเป็นเสียงที่หายากแต่นี้อีกส่วนที่สองก็คือส่วนโทรทัศน์ ก็จะมีของมุมเป็นรูปปั้นของคุณจำนงนาซีกุลก็ถือได้ว่าเป็นบิดาแห่งวิทยุโทรทัศน์ไทย
ปัจจุบันกรมประชาสัมพันธ์ได้เปิดพิพิธภัณฑ์กระจายเสียงให้ประชาชนทั่วไป สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ประสานฉัตรโทถ่ายภาพ นุจนาจันทรา ทีมข่าว Family News รายงานค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการเซลฟี่นะคะต้องไม่พลาดกิจกรรมกอดหมอนเซลฟี่ช่วยเด็กกำพร้าที่ทางไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดขึ้นเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ชื่อว่า Good Night Hug ค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กกำพร้าในสถานสงเคราะห์ทั่วประเทศ
ทางช่อง3เราก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับซึ่งจะมอบหมอนนะครับให้น้องๆเด็กกำพร้าทั่วประเทศนะครับเพียงแค่คุณนะถ่ายรูปหมอนไปไหนก็ได้ใบโปรดของคุณจะลงใน Instagram นะครับแล้วก็แฮชแท็กว่า Good Night Hug นะครับผมน้องๆนะครับผมที่เป็นเด็กกำพร้านะครับทั่วประเทศไทยนะครับก็จะรับหมอนใบหนึ่งไปเลยนะครับ1แฮชแท็กเท่ากับหมอน1ใบเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาให้ได้60 ล้านแฮชแท็กนะครับจะได้ให้น้องๆทุกคน60 ล้านคนนะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะย่าอยากจะมาเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาร่วมทำสิ่งดีๆด้วยกันค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เรา เอาหมอนอะไรก็ได้ค่ะ มากอดนะคะ แล้วก็ลงบน Instagram นะคะ ให้แฮชแท็กว่า good night hug แล้วทุกๆแฮชแท็กที่ เราลงใน Instagram นะคะ จะเป็นจำนวนหมอนที่เราจะบริจาคให้กับน้องๆทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับน้องๆที่เป็นเด็กกำพร้านะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ มาร่วมกอดหมอนกันด้วยกันนะคะสำหรับ Good Night Hug ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ง่ายๆนะคะด้วยการเซลฟี่กอดหมอนแล้วก็แฮชแท็ก Good Night Hug โพสต์ใน Instagram หรือว่า Facebook ยิ่งโพสต์มากเท่าไหร่ Lotus Bedding Group ก็บริจาคหมอนกอดให้กับเด็กกำพร้าได้มากเท่านั้นแม้หมอนจะทดแทนอ้อมกอดของครอบครัวไม่ได้แต่เด็กก็จะรู้สึกได้ถึงความอุ่นใจรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยค่ะทำกันได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 11 ธันวาคมนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือคัดข่าวดีในค่ำวันนี้นะคะดิฉันศศิชา รัตนถาวรพร้อมด้วยทีมงานคัดข่าวดีทุกคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ